ผมนายกิตติคุณ จูธารี รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทัศนียวรรณ พิทักษ์สิน รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนาภา ทวีรัตน์ รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ
เป็นจำนวนกี่คัน เราก็เริ่มจากการดูที่ตารางกันเลยนะคะ โจทย์ถามว่ายอดจำหน่ายของโตโยต้า เราก็มาดูที่ตารางของโตโยต้าค่ะ ก็จะมี ห้า เดือน แล้วก็ยอดจำหน่ายของโตโยต้า ห้า เดือนนั้นมาบวกกันได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คัน แล้วเราก็มาดูยอดจำหน่ายอันดับที่สามนะคะ ก็คือ Isuzu Isuzu บวกกันแล้วมีจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน หลังจากนั้นมาเราก็เอายอดที่ต่างกันมาลบกันนะคะ เอาโตโยต้ากับ อีซูซุมาลบกัน ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ลบ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน จะได้เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คัน คำตอบที่ถูกก็คือข้อสี่ค่ะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คือคำตอบที่ถูกค่ะ
วิธีคิดนะครับ มูลค่าขายสินค้าต่างประเทศเฉลี่ยเท่ากับ เราก็เอา สองพันหนึ่งร้อย บวก สามพัน บวก สี่พันหนึ่งร้อย บวก สามพันห้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วก็เอามาหารด้วยสี่ ก็จะได้เป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท แล้วก็สมการที่สองก็จะเป็นมูลค่าขายสินค้าภายในประเทศเฉลี่ยเท่ากับ เก้า สองพันสามร้อย บวก สองพันห้าร้อย บวก สองพันแปดร้อย บวก สามพัน ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย หารด้วยสี่ เราก็จะได้คำตอบเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ต่างประเทศมากกว่าภายในประเทศ เราก็เอาสมการที่หนึ่งมาลบสมการที่สอง ก็จะได้เป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลบ สองพันหกร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ